แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
พลอยถือดีๆนะ เราจะจัดการคนเจ้าชู้
ได้
มาเลย
ออกไปนะคนเจ้าชู้
สมน้ำหน้าคนเจ้าชู้
อืม อุ้ยกลิ่นอะไรเหม็นไหม้เหม็นสาบแถวนี้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะแพตตี้ เฮ้ยนี่แหละต้นเหตุกลิ่นอยู่แถวนี้เลย
อุ้ยแล้วน้องเผาอะไรแถวนี้อะคะ
อ้อ
ก็เผาคนเจ้าชู้ไงคะ
แพตตี้เขาเผาหรือเผาเธอ
เอ้า ไม่ใช่ฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้ฉันแค่คนหลายใจ
เฮ้ย สรุปเผาใครกันแน่คะ
ก็เผา ballerina cappuccina ไงคะ
บ้า ballerina cappuccina จะเจ้าชู้ยังไงก็ ballerina cappuccina เป็นแฟนกับตุงตุงsahur นะคะ
เจ้าชู้มากเลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อดูคลิปนี้นะคะ
ฮะ คลิปอะไร เฮ้ยนี่เป็นคลิป ballerina cappuccina จุ๊บกับบลูบูปาตาพิมแล้วก็มีแอสซาซิโนคาปูชิโน่
ทำไมอะโอ๊ยสู้กันแล้วสู้กับไอ้ปิ๊ดปิ๊ดปฏิปิ๊บแล้วอะ
เฮ้ยผู้ชายสู้กันเพราะว่า ballerina cappuccina เฮ้ยแล้วบัลเลริน่าคาปูชิน่าก็จุ๊บจุ๊บบนเตียงโอ้
คือแบบใครสู้ชนะก็คือได้บัลเลริน่าไปเลยเหรอ
โอ้ยเจ้าชู้มากเลยยิ่งกว่าเธออีก
โอ้จริงตัวแม่ตัวมัมเลยเนี่ย
แต่ว่าคลิปนี้มันเป็นของจริงเหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะพี่จะเชื่อได้ยังไงอะ
จริงค่ะ
จริงค่ะ ไม่เชื่อดูอีกคลิปเลยค่ะ
เฮ้ยนี่มันตะเลโลตะลาล่าฉลามไนกี้เฮ้ย เฮ้ยแล้วก็ท้องแล้วก็มีลูก
มีลูก ลูกตั้งห้าคนน่ะ
โอ้ย
ไม่จริงก็กูฉันว่าคลิปพวกนี้มันเฟกตาเดโรตาลาล่าจะเจ้าชู้หลายใจยังไงเป็นมือที่สามให้ไม่บ้านเขาแตกอะไม่มีทางเธอ
เฮ้ยเราอยากรู้ทำยังไงดีอะ
เฮ้ยทำไงดีอะกุ๊กกุ๊ก
อ๋อฉันรู้แล้วอย่างนี้เราต้องบินโดรนพิสูจน์ไหม
บินโดรนพิสูจน์เหรอ
อืม
อ่ะก็ได้จะได้พิสูจน์ว่าตาลาเลโรตาลาล่าของฉันไม่ได้เป็นคนแบบทำบ้านเขาแตก
เฮ้ยนี่คนเจ้าชู้จริงๆเลยเนาะ งั้นเรามาพิสูจน์กันทุกคนเรามาเริ่มบินโดรนตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ตูตูซาฮูราแล้วก็บัลเลริน่าอยู่ตรงสวนสาธารณะเนี่ย เฮ้ยดูซูมเข้าไปดิ
ก็นี่เขาก็เป็นแฟนกันปกติไม่ใช่เหรอกุ๊กกุ๊ก
เธอดูข้างหลังทุกคนข้างหลังนั่นเป็นตัวอะไร เฮ้ยที่หลบอยู่ เฮ้ยแล้วบัลเลริน่าเดินไป นี่มันตาเลโลตาลาล่า
เฮ้ย เขาแอบนัดกันเหรอ
แน่นอนเลยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย ไม่เขาอาจจะคุยธุระกันหรือเปล่ากุ๊กกุ๊ก
ไม่มั้ง
นี่เห็นไหมคะคบชู้แน่นอน
เฮ้ย
โอ๊ยไม่ใช่หรอกดูอีกสิกุ๊กกุ๊ก
อ่าอ่าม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 าดูต่อเฮ้ยเดินมานี่เดินมาหากันมาคุยกันอะ
นี่ก็คุยกันปกติเห็นไหม
เฮ้ยดูทุกคนดูสิเขาคุยอะไรกันว้าว จูบเพชรเพชรจี้ปิดตาเด็กเพชรจี้ปิดตาปิดตาปิดตา
ดูไม่ได้ค่ะดูไม่ได้ค่ะดูไม่ได้ค่ะ
ปิดตาค่ะปิดตาปิดตาค่ะปิดปิด
เมื่อกี้แค่ฉลามชอบงับคุณเฉยๆค่ะ
เปลี่ยนมุมโดรนแป๊บนึงนะโอเคว้าว
โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเห็นโดรนเราอะ
เฮ้ยมันเห็นแล้วหรือเปล่ากุ๊กกุ๊กว้าวเฮ้ย
เฮ้ย ว้าย ว้ายใครทำไร ballerina cappuccina
เฮ้ย
ใครทำไรอะ
ใครอะ ใครโยนก้อนหินมาเมื่อกี้
หนูหรือเปล่าคะ เฮ้ยงั้นมาดูกันต่อ ว้าว tung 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 sahur
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยสามโอ้โห
ทุบว้ายปิดตาปิดตาดิดิอันตราย
ภาพรุนแรงค่ะอย่าดูอย่าดู
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ tung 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 sahur ทุบบาเลริน่า
อย่าดู
เฮ้ยพัตตี้น่ากลัวมากเลยอะเดี๋ยวนะเรามาดูต่อเฮ้ยตอนนี้ตุงtung tung sahur ประจันกับตาเลโลตาลาล่า
อุ้ยไม่ยอมกันแล้วกูไม่ยอมกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มาทำร้ายสาวที่ข้ารักอย่างนี้ได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงอะแต่ว่านี่มันเป็นชู้เป็นกิ๊กเลยนะ ตาเลโลตาลาล่าเป็นกิ๊ก
อุ้ย โอ้ยแต่ก็ต้องมีความสุภาพบุรุษหน่อยสิกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวนะตัวอะไรวิ่งมานี่มันลูกลูก
อุ้ย อุ้ยลูกๆเหรอ
ตุงตุง ตุงตุงวันนี้ลูกลูกของเราเฮ้ยมีลูกสามตัว
อุ้ย
นี่ลูกลูกของเรา ว้าว
อุ้ย อุ้ย
ฉลามงับคน
โดนงับไปแล้ว
ทุกคนตอนนี้ลูกของตุงตุงโดนกิน เฮ้ยเป้ดูสิ
อุ้ย
ใจตุงตุงร้องไห้
อุ้ยตุ๊กตุ๊กเสียใจ อุ้ย
ทำไมตาเลโลตาลาล่าทำอย่างเงี้ยแพตตี้
อุ้ย ไม่เขาอาจจะโกรธหรือเปล่าที่ตุงตุงแบบไม่เป็นสุภาพบุรุษอ่ะเธออุ้ย
คุณบาเลริน่าเลือดเต็ม
โอ้โห
โดนทุบ
โอ้โห ยังฟื้นมาอีกนะเนี่ย
โอ้ ยทุกคนทุกคนบาเลริน่ามาแล้วเลือดเต็มหน้าไปเลยอะ
หรือว่ากำลังเคลียร์กับตุงตุงหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยน่ากลัวมากเลยเฮ้ยแต่ฉันว่านะ
อุ้ย
ฉันว่าให้ตุงตุงเลิกไปเลยเนาะเห็นไหมคะเห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหม
โอ้ยไม่หรอกกูกูเขาอาจจะเป็นเพื่อนสนิทกันก็ได้ ผู้ชายกับผู้หญิงเขาเป็นเพื่อนสนิทไม่ได้หรอ
จูบกันขนาดนั้นนะเป็นเพื่อนสนิท
หอมแก้มไง feel แบบระหว่างแบบมั่วมั่วอย่างเงี้ย
เฮ้ยมาดูกันต่อเฮ้ยตอนนี้ตุงตุงตีมาเลยนะเอ้ยตุงตุงตีตาเลโลตาลาล่าตาเลโลก็สู้
โอ้ เราอย่าไปยอมเราอย่าไปยอมเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ตุงตุงกับฉลามกันละตีกันนะคะทุกคนแล้วก็บาเลน่าก็เชียร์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 อยู่นะเฮ้ยทุกคนเรามาเปลี่ยนมุมกันนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ยเฮ้ย
ตาเลโลตายแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่ต้องย้ำขนาดนั้นนะกุ๊กกุ๊ก เฮ้ยไม่นะตาเลโลขิดแล้วอ่ะกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยไม่น่าขีดนะเดี๋ยวเรามาดูมุมต่อไป ว้าย
เฮ้ย
จูบกัน
โอ้โห ผิดที่เขาไม่ใช่เธอเฮ้ย
เฮ้ยแล้วก็เต้นดึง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 เฮ้ย ตอนนี้ตาลาล่าขี่แล้วเว้ยทุกคนตาลูตาลาล่าโทรศัพท์ไปหาใคร
เฮ้ยเฮ้ย กุ๊กกุ๊ก มือสนิทเลยอะเธอ
เอ้า เฮ้ยเขาไม่ได้โทรหาเธอเขาโทรหาใคร
โทรหาใครอะ
เฮ้ย ว้ายโทรหาบอมบาเดโรโคโคเดโร
เฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยระเบิดลงมาแล้วก็
ทำไมอะว้าย
ว้ายมา
เฮ้ย ไม่ได้การแล้วกุ๊กกุ๊กอย่างเงี้ยฉันต้องโทรไปด่าทาราเรโร่หน่อยแล้ว
เอ้าเธอมีเบอร์เหรอ
มีสิฉันเมมไว้ นี่กุ๊กฉันโทรไปก่อน ฮัลโหล พี่ฉลามพี่ฉลามทำอย่างนี้นะคะมาทิ้งระเบิดใส่งั้นได้ไงพี่เป็นมือที่สามใช่ไหมทำไมไม่บอกน้อง เอ้ากุ๊กกุ๊กทาราเลโร่วางสายไปแล้วอะ
เอ้า เฮ้ยมาดูกันต่อ
เฮ้ย
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยตาโดมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยนั่นมัน
พอง พอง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 
คำแปลกๆนะกุ๊กกุ๊ก
อวยพรอะไรหรือเปล่าพองพองพองเฮ้ย
ห้องห้องเฮ้ย มากับลูกด้วยอะ
เฮ้ย นี่คือลูกของตาลาตาลาลาพองพองพอง
เฮ้ย พูดคำเดียวกันด้วย
เฮ้ยว้ายนี่มันลูกตุงตุงว้ายทุกคนลูกตุง
เฮ้ย รังแก
ลูกตุงตุงโดนลูกตาลาลาแล้วก็ตาลาลา ทเวิร์กใส่เฮ้ย
เหยียบหัวซ้ำๆโอ๊ยเฮ้ย
ทุกคนตอนนี้ลูกตุงตุงจะรอดไหมคะไม่รอดแล้วมั้ง เฮ้ยแพตตี้ตอนนี้ตาเลโลตาลาลาทำร้ายตุงตุงได้ไงอะ
โอ๊ย โอ๊ยไม่แฟร์เลยอะเธอ
เฮ้ยแพตตี้ฉันว่าเดี๋ยวเธอเตรียมโทรไปด่านะเดี๋ยวฉันขอบินโดรนดูแป๊บนึง
ได้กูกู
เฮ้ย
ฉันพยายามติดต่อดู
ตอนนี้โดรนเราจับภาพ ballerina cappuccina แล้วก็ลูกตุงตุงอยู่ในคุก
เฮ้ยหรือว่าทาราเลโลโกรธเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนตอนนี้มันอยู่ในคุกอะ ลูกตุงตุงสามตัวแล้วก็ ballerina cappuccina อยู่ในคุกอะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ก็คือเพราะว่ามีกิ๊กหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไงฝีมือทาราเลโล
มีลูกชายและลูกหญิงแล้วนะมีติดโบด้วยนะทุกคน
โอ้บ่งบอกเพศเวอร์
เฮ้ยฉลามมันชอบงับคุณเฮ้ยทุกคนตอนนี้เหตุการณ์ที่แบบเอ้า
เอ้า
จู่ๆโดนพี่กุ๊กกุ๊กแบตหมดอะ
เอ้าพวกกูทำไม่ได้ชาร์จไว้เหรอ
โอ้ยงั้นเดี๋ยวฉันไปชาร์จแบตโดรนแป๊บนึงนะ
อุ้ยเร็วๆเลยพ่อเฮ้ย เฮ้ยไอ้กูเนี่ยไม่ไหวเลยอะเฮ้ยต้องรีบติดต่อกลับละ
แพตตี้มาฉันเตรียมแบตเรียบร้อยเฮ้ยเอ้าแล้วเด็กๆอ่ะ
โอ้ยกว่าเธอจะชาร์จแบตเต็มตั้งสองสามชั่วโมงฉันก็ไล่กลับบ้านก่อนแล้ว
เอาเอามาดูกันต่อ
โอ้ยตรงไหนนะเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
นี่นี่ตรงเฮ้ย
เฮ้ย
ตรงบัลเลริน่ากำลังติดคุก
เฮ้ยทาราเลโลจับไปนี่
เฮ้ยยังติดคุกอยู่ตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้วว่ะแพตตี้เฮ้ย
โอ้โห น่าสงสารนะ
เฮ้ยแล้วก็บัลเลริน่าร้องไห้อะทุกคน แง่แง่แง่
ติดคุกแคบๆกับลูกสามคนนะอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยดูดิ เฮ้ยทุกคนตอนนี้บัลเลริน่าโดนติดคุกกับลูกๆตุงๆนะคะ
เฮ้ยดูกันต่อของกูเป็นไงบ้างไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยตุงตุงมาแล้ว
โอ้มาช่วยโอ้โหโอ้โห
ตุงตุงทุบโอ้ทุบลูกของตะเลโลตะลาล่าขีดแล้วนะคะเฮ้ยแล้วก็ทุบตะเลโลตะลาล่าตกโอ้ย
โอ้ ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกสู้ลูกสู้ลูกสู้เอาเอา
โอ้ เอาตอนนี้ก็ตีกันตีกัน
โอ้ เฮ้ย
ทุกคน
เฮ้ย
ตอนนี้ตะเลโลตะลาล่าก็สู้เอ้าเขาคุยอะไรกันอะ
อะไรอะหรือว่าโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ตอนนี้ตุงตุงเหวี่ยงตะเลโลด้วยมือเปล่า
โอ้โห โอ้โห
แล้วก็ช่วย ballerina cappuccina ในคุกเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมตุงตุงมันแข็งแกร่งขนาดนี้กู
นั่นน่ะสิเพราะตุงแน่นอน
ฮะ